สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ มาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคะเบิ่งบรรยากาศตอนนี้ พี่น้องเฮาหลายหลายค่ะ อยู่ที่บ้านจานแสนชัย ห้วยทับทันศรีสะเกษเอ้าพ่อใหญ่คำผานตัวนี้หวัดดีจ้า หวัดดีค่ะ ว่าแม่นเข้าไปแล้วว่าท่านไปบ่
บ่เข้าไปแล้วออกมา
เข้าหลายรอบแล้ว <laughs> เข้าออกออกเนาะ <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่คำผานกับมาพี่น้องคะจ้าป้าดพี่น้องเฮาคือค่ะแต่ตอนนี้อีหลากำลังจะมา check sound นะคะ พี่น้อง แต่ว่ามาเบิ่งนี่ก่อน ปรากฏการณ์สาวน้ำยืนไลฟ์สดบ่ได้พี่น้อง เบิ่งหันนี่ล่องขึ้นไลฟ์สดแล้วภาพบ่ชัด ขอโทษขออภัยพี่น้องได้หลาย ที่บอกว่าไลฟ์สดให้เบิ่งแน่ไลฟ์สดให้เบิ่งแน่พอดีโทรศัพท์มีปัญหาพี่น้องแล้วก็มื้อนี้ได้ทำการ เปลี่ยนเครื่องใหม่ แล้วก็ไลน์เก่าหายไปทุกอย่างกู้คืนไม่ได้ ก็คือผู้ใดที่แอดไลน์ส่วนตัวกับสาวน้ำยืนหรือว่าผู้ใดที่ขอเบอร์สาวน้ำยืนไป รบกวนพี่น้องทักมาอีกโทรมาอีกเด้อเพราะว่า เบอร์เก่าแต่ไลน์หายไปเบิดแล้วทุกอย่างกู้คืนไม่ได้เลยนะครับ รหัสผ่านก็จำบ่ได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นกลุ่มไลน์สาวน้ำยืนจะเปลี่ยนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแล้วมื้อนี้ไลฟ์สดบ่ได้ เนื่องจากว่า <laughs> นี่ละ ใส่เอาซิมมาผิด ตัวพี่น้อง เพราะฉะนั้นผู้ใดที่แอดไลน์กันไว้หรือเอียงส่วนตัว 087 595 5924 พี่น้องแอดไลน์สาวน้ำยืนใหม่โทรหาใหม่เด้อค่ะเด้อเพื่อติดต่อกันเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเบอร์ใครแม้แต่เบอร์เดียว <laughs> เบอร์หมู่สนิทก็ยังได้ขอกันใหม่ สวัสดีจ้าอีกรอบนึงสวัสดีจ้า อัน คือเบอร์ที่อยู่ในซิมยังมีพี่น้องแต่ว่าเป็นคนที่บ่ได้เมมเบอร์คนไว้ในซิมบัดตานี้ เอาไว้ในเครื่องเบิดเครื่องตกแตกนะคะ พี่น้องเพราะฉะนั้น มื้อนี้เมื่อยเติบหนึ่งได้โทรศัพท์พังไปแบบเอาคืนไม่ได้ซ่อมบ่ได้กู้บ่ได้จักอย่างนะคะน้องเอ้ยคนหลายว่าซั่นเนาะ คนหลายหลายเพิ่นว่าซื้อสาดอยู่ไส ใส่เบิ้งสิถามให้สวัสดีค่ะ โทษค่ะ ขอโทษค่ะ เพิ่นถามว่าซื้อสาดอยู่ไสคะ
โอ้ยที่หัวท่านครับผม
ซื้อมาแต่ห้วยทับทันค่ะ โอ้
100
ฮู้แล้วพี่น้องค่ะ ต่อไปนี่ต้องมีผู้ใดหาสาดหาล่มมาขายเด้อ หมอนก็ได้ว้ายคุณยายพี่น้องคะคุณยายมาเบิงหมอลำบ่แม่น เบิ่งหันก็เจอคุณยาย90ปีนะ คนนี้จะจักปีเนาะหวัดดีค่ะแม่ คุณยายจักปีเหรอคะนี่
92
92คักกว่าครูเบิ่งหันอีก เพิ่นให้เขาฟรีเนี่ยบ่คะนี่ เดี๋ยวนะ เนาะคุณยายอู้ยังแข็งแรง
อยากมา
อุ้ยอายุมั่นขวัญยืนยายเอ่ย
ก็ไม่เคยเห็นหมอลำ
ป๊าด 92 ปี อยากมา
อยากมา
อยากมาเบิ่งไผล่ะคะยาย
อยาก
เคยดูลิเก
เขา คนไทย
คนภาคกลาง
จ้า
จังหวัดไหนคะนครนายก
นครนายก
อุ้ยหนูเพิ่งไปมา
เพิ่งไปมาเหรอ
ไปนาไทยนาต่ายมา ของน้องต่ายอรไทย อุ้ยพี่น้อง
เที่ยวน้ำตก
ตอนนี้หน้าที่ในการ
นครนายก
เที่ยวน้ำตกสาลิกานางรอง
เช็คระบบนะครับ
โอ
พี่น้องเขาที่เดิน้ทางมาหอดมาถึงกันแล้วนะครับ
พี่น้องเอ้ยคนภาคกลางมาเบิ่งหมอลำ
พร้อมหรือยัง
คุณยายไม่เคยดูหมอลำ
นะครับแล้วโอเค วันนี้นะครับเรามีสิ่งของนะครับที่จะ
92 ปี ให้ลูกให้หลานพามาเบิ่งหมอลำพี่น้อง
มอบให้กับพี่กับน้อง
จ้าจ้า
เคยดูแต่ลิเกใช่ไหมคะ
เห็นกันร่วมกัน
เคยดูแต่ลิเก
พี่น้องเหมือนเดิม
ป๊าดเอาขอบคุณมากค่ะ
ทุกท่านคงจะรู้ดีนะครับนั่นก็คือเครื่องดื่มโสมโอที
คุณยาย 92 ปีพี่น้อง เบิ่งหันเจอ 90 นี่นักกว่าอีกพี่น้อง
และก็สโมสรไทยบีวอนพี่น้องผู้ให้การสนับสนุนออกมา
92 สุดยอดแห้ง
พี่น้องเขากลับมา
บ่เคยเบิ่งหมอลำมาก่อน
ไทย
นี่เป็นครั้งแรกมาฮอดห้วยทับทันศรีสะเกษ
อยากให้ผิวพรรณสะอาดครับผิวดีหน้าขาวใส
ภาพตอนนี้คือพี่น้องอังแห้ง
ต้องสบู่สมุนไพรบีวอนวันนี้
ต่อแถวซื้อบัตรจองตั๋ว
เรามีมาแจกให้กับท่าน 400 ก้อน
เขาเอิ้นว่าอั่งนะคะ
เอาไปสิกูอันนี้ดู
แปลให้ข่อยฟังแหน่ว่าสิว่าอั่งมันคือหยังว่าซั่น
ตรงจุดไหนกันแน่เราจะแจกสบู่อยู่ตรงจุดไหนลูก
อั่งมันคือ
หรือจะแจกบนเวทีอยู่ด้านหน้าใช่ไหม
เบียดเสียดแม่นบ่พี่น้อง เออ มันคือ
อยู่ด้านหน้านะครับ
ต้องต่อแถว คนหลายพี่น้องอยากไลฟ์สดแต่ว่าเบิ่งหันขึ้นไลฟ์แล้ว
อยู่ข้างนี้ เครื่องดื่มโสมอยู่ด้านหน้าเอาพี่น้องครับถ้าพร้อมแล้ว
สัญญาณอินเทอร์เน็ตสาวน้ำยืนไปบ่รอด ก็เลยต้องขออนุญาตเป็นคลิป
นอนอยู่ด้านหน้า
มีเสาอยู่ใกล้ๆแต่ว่าสัญญาณโทรศัพท์ก็น่าจะมีคนใส่หลายนะคะ ช่องสัญญาณมันก็เลยมีปัญหา
เดี๋ยวสิมีแจกนะครับก็จะเป็นอยู่บนเวทีใช่ไหมพี่มด
สาวน้ำยืนไลฟ์สดไม่ได้เบิ่งหันนี่ ขึ้นไลฟ์ประมาณสัก2 นาทีนี่แหละ
อยู่ตรงคอนเสิร์ตใช่ไหม
เพิ่นบอกว่าภาพไม่ชัดก็เลยขออนุญาตถ่ายเป็นคลิป
ไม่มีสแกน
ต่อแถวต่อแถว
เดี๋ยวจะสัมผัสที่
พี่น้องเฮาสิบ่ได้เข้าไปเบิ่งนี่นี่
ดูไหลหันก็เคย
จ้ะ จ้ะทางนี้แน่แม่นบ่เดี๋ยว
เป็นดื่มกิน นะครับไป
อุปกรณ์ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยน
อุปกรณ์ในการเบิ่งหมอลำเนาะต้องมีสาด <laughs> ต้องมีสาดต้องมีร่ม ดีนะบ่มีหมอนนำ <laughs> เอา
พี่น้องหลายผู้หลายคนก็เห็นงานหลาย อาชีพ
ไปเขาว่าเราพ่อสแกนจ่ายบ่ทันได้หาแตกเงินกับไอ้
แต่ให้กระทุกอาชีพ เครื่องดื่มโสมโอที
อีหยังก็กับร้านค้าร้านค้า
แต่เราอนุญาตแจกเฉพาะผู้ใหญ่นะครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ที่อายุ 18 ปีขึ้นไป
เพิ่นน่าจะเฮ็ดมาให้สแกนเนาะ
แจกเพราะต่ำกว่าหัน
เพราะว่าทุกมื้อนี่
มันสิผิดกฎเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นตั้งกฎว่าห้ามเด็กและสตรีมีครรภ์
เงินอยู่ในโทรศัพท์ได้ซุมื้อนี้ เงินอยู่ในโทรศัพท์ทุกวันนี้
เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับเพราะฉะนั้น
จ้ะ
รับเอาที่พี่น้องไปในตัวเจ้าของเองนะครับหากว่าให้ฝากไหน
คนคือหลายแถวพี่น้อง
มือว่านพี่น้องอุ้ยบ่อยากบอกถึงอยากจะพูดเรื่องบ้านเฮาเป็น
มาเบิด ห้วยทับทันเลยบ่คะนี่ ไม่ถ่ายทั้งคืน
เพราะว่าเราจะแจกทั้งเวทีแล้วก็
<laughs> เดี๋ยว มาเบิดห้วยทับทันบ่คะนี่
เวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มาเบิดศรีสะเกษบ่พี่น้อง
พอตั้งแล้วปัดทางคุณบ่ทันออกมาทางพี่หยุ่มเอาเบิดอย่างยี่ติมมัน
ชัดมาก จ้าเห็นฮอดสิวนั่นแล้ว
พี่น้องทางนี้แม่ กันทางนี้แม่
เห็นฮอดสิวนั่นแล้ว
ทำไม ที่เป็นอาหารให้
พี่น้อง
อุ้ยคันบ่บอกว่าเสียเวลา
มาเบิดห้วยทับทันบ่คะพี่น้อง คือโพดแท้สุดยอดสุดยอด ผู้ลงคนว่าเขาบ่ได้สิบ่เข้าแล้วเลยว่าซั่นบายบ่ได้เด้ค่ะพี่น้องได้มาแล้วต้องเข้าเด้ คือเพิ่นต่อแถวโดนเพิ่นบ่ทันได้ไป <laughs> ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้เข้าเบิดซุคนนั่นล่ะ
ก็หยอกหยอกพี่น้อง สำเนียงที่บ้านเพิ่นล่ะ บ้านเฮา มาบ้านเพิ่นมาเอาทางเพิ่นมาเอาได้ถ่ายรูปน้ำนอกเอามาเดี๋ยวตั้ง
ใจเย็นๆมีพี่คนหนึ่งจะสแกนได้
แม่เนาะ
มีพี่คนห
เกินไป
เข้าช่องดีเจสาวน้ำยืน
ไม่เคยไป
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คือ
เตรียมพร้อมเนาะ สาดกับมานำเนาะ มาแต่ไสล่ะคะอ้าย มาแต่ไส
มาแต่นี่แหละครับ
อ๋อ จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ จ้า จ้า
อาบไปน้ำ
พี่น้อง ปาด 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 ปาด
ฟังเงียง
โพดแล้ว โพดแล้วศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
เห็นทุกทางอยู่เลย
โพดแล้ว
จักไปสิเข้าไปเลย
โพดแล้ว บักโพด โพดโพดอีหลีแล้วพี่น้องคะ
ต่อแล้วก็ไปทั้งนั้นแล้วก็
คนหยังมันคือหลายแท้ งานกาชาดบ่นี่พี่น้องหรืออีหยัง
แล้ว
โพดแล้วโพดแล้วพี่น้องเอ้ย
ไฟล่อขาดพี่น้อง ลุยฝนตั้งแต่วันที่
ปาดแหม
23 เปิดวงครับ 23 กันยาเปิดวงอยู่ที่บ้านแพง
เบิ่งติล่ะพี่น้อง
24 พักเช็คสิ่งเช็คของ
คนได้ย่างต่อแถวกันมาแล้วพี่น้องคะ
25 ออกงานจนกระทั่งเข้าตอนนี้แหละพี่น้องครับเพราะท่านเขาขันจะเถื่ออยู่นะครับเดี๋ยวต่อจากนี้มือนี้แล้วมืออื่นก็สิเดินทางจะมีโอกาสแวะเข้าไปเป่าของมาซักผ้าจากมือหนึ่ง
สุดยอด ต่อแถว สิบ่ล้านแตกบ่มื้อนี้พี่น้องเอ๋ย อุ๋งอิ๋งล้านแตก
อยู่ที่บ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงล้านแตก
แล้วก็ต่อไปที่บ้านขามเผาอุดรนะครับหลังจากนั้นก็สิกลับไปกลับมาอยู่นี่ละศรีสะเกษร้อยก็หมู่บ้านอยู่นี่ละนี่ใครก็จานแสนแช่ก็มัน 3 เที่ยวคุณจะปีนี้ไหมวะ
ต่อเนื่องกันมาหลายงานแล้วเด้พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้คาดว่าจะแตก ปาดพี่น้องเอ๋ย
นายกมาเซียวหมด3
โพดคัก
เทื่อผมเป็น
ปาดพี่น้องเฮาโพดคัก โพดคักโพดคัก
270 กว่างานครับ100 กว่างานเป็นของจังหวัดศรีสะเกษปรบมือพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษเท่าแน่
สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะคะสม
บ่ธรรมดาพี่น้องครับ
ซาสมลือ สมชื่อ
บ่หลายสิไปสายเจ้าภาพมาจ้างเฮ็ดสัญญา 3สัญญา 4 สัญญาเนาะ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง 100 กว่างานพี่น้องค่ะ จังหวัดศรีสะเกษ
เพิ่นมาเล่ามาเอาไว้ก่อนอยากอายล่ำเพิ่นบอก
100 กว่างาน
เพิ่นมาจังได๋ก็ได้ว่าจะได้สาวน้อยเพิ่นว่า
เฉพาะศรีสะเกษนะคะ
เอาทางนั้นผมมีหยังกันแล้วว่าท่านแล้วที่ได้ทางนั้นน่ะ
นี่งานที่ 2ของศรีสะเกษค่ะ ฤดูกาลใหม่ เอาละพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
สวัสดี
ไลฟ์สดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สดบ่ได้เนื่องจากว่า
ฝากไว้ด้วยนะครับกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสโอที
สัญญาณน่าจะแย่งช่องสัญญาณกัน
นะครับพร้อมด้วยสบู่สมุนแผ่นดินดอน
มันจะเฮ็ดให้ภาพมัวนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตอัปโหลดเป็นคลิปไปนะคะ
เขาพี่น้องท่านได้เกี่ยวไปท่านได้ไก่สีห้องไปเขาม่านไปลูกเด้งไป
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามค่ะ มาม่วนนำกันเด้อผู้ใดบ่ทันได้มา
หลายอันก็ของกันได้เนาะไก่สิได้กินน้ำอูเนาะ
มาได้เปิดวง 3 ทุ่ม
ไก่สิออกพรรษาลาพระเจ้าก็จะได้ปุ๋ยเด้อประเทศนี้
นะคะ เปิดทำการแสดง 3 ทุ่มสอดแจ้งค่ะพี่น้อง
ฝากไว้ด้วยนะครับกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
มาเลย ผู้ใดบ่ทันได้มามาเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกท่านค่ะ
อันนี้ใส่เข่ากระงามครับใส่บักพริกกับหน่วยใหญ่หน่วยดกพี่น้องใส่หอมนี่สิกับหัวใหญ่
อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับฝากไว้กับพี่กับน้องกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ หรือสิเป็นจังซี่ล่ะเครื่องดื่มโสมโอที กินก็ดีครับเอาฉีดอันหมากไม้หมากไรก็ดีได้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ ยดลงไปใส่จำปาใส่สนาม 20 ลิตรฉีดใส่บัดเดียวเอามาให้